ใส่ฟันปลอมนอนไม่ถอดออกเลยได้หรือเปล่า วันนี้หมอจะมาเล่านะครับว่าถ้าใส่ฟันปลอมนอนเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ก่อนไปฟังนะครับฝากกดหัวใจกดติดตามให้หน่อยนะครับ อย่างแรกนะครับ การใส่ฟันปลอมนอนเป็นการสะสมเชื้อโรคครับ เนื่องจากว่าขี้ฟันหรือคราบน้ำลายสิ่งสกปรกต่างๆนะครับที่อยู่ใต้ฐานฟันปลอมหรือบนฟันปลอมเนี่ยไม่ได้ถูกทำความสะอาดออกไปทำให้เราเนี่ยสะสมเชื้อโรคระหว่างที่เรานอนหลับอาจจะก่อให้เกิดกลิ่นปากหรือการอักเสบขึ้นมาได้ครับ อย่างที่สองปัญหาทางเดินหายใจ ถ้าเกิดเป็นฟันปลอมชิ้นเล็กๆนะครับแล้วเรามีการไอหรือสำลักเนี่ยอาจจะทำให้ฟันปลอมเนี่ยกระเด็นหลุดออกไปทำให้เราสำลักมากขึ้น หรือว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้เลยนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับคือการที่เราใส่ฟันปลอมนอนเนี่ยมักจะทำให้เพดานอักเสบหรือเหงือกอักเสบครับ ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือถ้าแย่กว่านั้นเนี่ยอาจจะมีการติดเชื้อราได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่ใส่ฟันปลอมแบบถอดได้นะครับ ก็ต้องถอดออกมาทำความสะอาดทุกวันและอย่าใส่นอนนะครับ